สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูขนาดล้อ 1.4 นะ ว่าทำไมแต่ละรุ่นเนี่ย ราคาจะไม่เท่ากัน ผมจะมาดูล้อเดิมกันเลยผมจะวัดให้ดูเลย ล้อเดิมเนี่ย ตัวในเขาจะอยู่ที่ 36.5 นะ ตัวนอก 53.25 ประมาณนี้นะประมาณนี้ พอมาดูอีกค่ายหนึ่ง ไม่บอกชื่อค่ายก็ได้ พอจะรู้อยู่ ก็ประมาณ 36.8 นะ ประมาณนี้ พอมาดูตัวนอก 48 ซึ่งมัน 1.4 เหมือนกันนะ เห็นไหม ล้อเดิมนี้แทบจะ53นะ แต่เรามาดูตัวถูกกันก่อน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้โกงเพื่อนหน่อย ด้านใน 36 36.25 รูนอกก็มา48กล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ถึงพระเอกของเราตัวแพง อันนี้เป็น Yoko นะ มาดู ว่าเขาจะกว้างเท่าไหร่36มา36มา 36.5 นะ มาดูความโตของเขาครับ50มันก็เลย แพงกว่าแน่นอนว่ามันใหญ่กว่าแน่นอนแหละ เพราะพวกนี้แค่48อันนี้คือขอบ17 1.4 ก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ